สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็พาพี่น้อง มาเบิ่งวิธีการไล่ยุงครับ ไล่ยุงแบบบ้านนอกบ้านนอกครับ <laughs> ส่ำนี้ก็พอช่วยได้อยู่ครับ คอกงัวนี่ก็โครงไม้ยูคาครับ ธรรมดาครับกำลังเริ่มต้น งัวนี่เป็นงัวบ้าน สูงประมาณ ร้อยสามสิบครับ และนี่ลูกเพิ่นครับ อายุหกเดือนครับ นี่ครับ ลูกงัวอายุหกเดือนครับ
这次我真的睡着了。
ทางหญ้าก็ง่ายๆครับ พี่น้องครับ นี่ครับโค้ง เอาสังกะสีมาตีครับ สังกะสีเอิ่นสิบสามฟุต ใบนิ้วนี่บังฝนครับ แต่ว่าแม่นี่ครับท้องแล้วนะครับ ได้สามเดือนครับ ผสมเอ่อจิมมี่ครับ ผสมบีฟมาสเตอร์ของหมอปักครับ อยู่สารคาม ติดหลอดไฟครับไล่ยุง ของผมนี่บ่มีนะครับ เอ่อ เอ่อ โรคที่กำลังระบาดช่วงนี้ครับ ของ เอ่อ โรคลัมปีสกินนี่ครับ ของผมบ่มีติดครับ อาจสิดูแลดีครับช่วงนี้ ช่วงหัวค่ำครับ ใกล้สิค่ำนี่ยุงหลาย ผมก็มาดังไฟนี่ครับ ดังไฟก็บ่ยากครับ เอาขอนไม้นี่ดังไฟติดก่อนครับ แล้วก็เอาหญ้าที่มันเหลือจากคอกนะครับ มาสุมใส่ ควันดีคือกันครับ บ่ต้องพ่นยาอิหยังครับ เพราะว่าตอนเว็นเราก็เอางัวไปลงทุ่งอยู่แล้วครับ แดดออกหม้องโล่งก็บ่มียุงครับ บ่ได้ขังคอกครับ บ่ได้เลี้ยงแบบขัง เดี๋ยวสิให้เบิ่งด้านหลังเพิ่นครับ เบิ่งแบบเต็มเต็มครับ สูงร้อยสามสิบ เบิ่งลูกเพิ่นครับ อายุหกเดือนครับ ผสมบามันครับตัวนั้น
这一次我真的睡着了。
อันนี้ก็เลยสิลองเปลี่ยนมาเป็นสายเนื้อครับ ลงบีฟมาสเตอร์ จิมมี่ ได้สามเดือนแล้วครับท้อง คอกนี่ ทั้ง สังกะสีกับไม้ยูคาเนี่ยผมลงทุนประมาณ พัน พันเจ็ด พันแปดครับ งัวก็ อยู่ได้สองโตครับ กัน แม่นี่ออกลูกมาก็สิ สิขยายอยู่ครับ เดี๋ยวให้เพิ่นคลอดก่อนครับ มาเบิ่งแปลงหญ้าครับ อันนี้ก็ ปลูกไว้ เพื่อให้เพิ่นกินครับ เล็กๆน้อยๆ บ่มีพื้นที่ครับ สำหรับคนบ่มีที่ให้ที่นาปลูกหญ้าครับ เล็กๆน้อยๆก็ ปลูกไว้ครับ นี่ครับ ตัวซอย เราก็ไปเกี่ยวนำข้างทาง นำคันไถนาก็ได้ครับ งัวสองตัวนี่รถสุกหนึ่งก็พอแล้วครับ บรรยากาศ คอกงัวผมครับ กับคนที่ งบบ่หลายครับ เริ่มต้นแบบเล็กๆน้อยๆครับ เดี๋ยวให้เบิ่งบั้นท้ายลูกเพิ่นครับ นี่ครับ งัวอายุหกเดือนครับ กับแม่ พื้นเมืองครับ งัว งัวบ้านครับ แม่เพิ่น นี่ครับ ลูกเพิ่น อายุหกเดือน
这一次我真的睡着了。
สมบูรณ์ดีครับ อ้วนดีครับ ขา ก็เนื้อหนังดีอยู่ครับ สูงดีครับ สิสูงส่ำแม่แล้วครับ หกเดือน ครับ มื้อนี้ก็สิมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับ วิธีเลี้ยงของคนแบบบ่งบบ่หลาย งบเล็กๆน้อยๆ เราเริ่มต้นเล็กๆน้อยๆ เราก็ค่อยขยับขยายเอาครับ คนมักคนใจรัก จั่งใดอนาคตก็อาจสิขยับขยายได้อยู่แล้วครับ เราเอาใจใส่เอาครับ ผมนี่ก็ เฮ็ดงานประจำนำ เลี้ยงวัวนำครับ ก็ไปกันได้อยู่ครับ ลองเบิ่งครับ ผู้ใดที่มักเกี่ยวกับการเลี้ยงวัวเกี่ยวกับเกษตร เราต้องเริ่มจากเล็กๆน้อยๆ เราบ่มีงบคือผู้อื่นเขา <laughs> ครับ จั่งใดก็ฝากติดตามแหน่นะครับ จั่งใดเดี๋ยว ติดตามคลิปหน้าครับ ผมสิมาถ่ายให้เบิ่ง ถ้าเพิ่นนี่ครับนี่ออกลูกมาเป็น จิบลูกของจิมมี่ เราจั่งมาติดตามกันต่อครับ